ครับผมก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมนายกระเบื้องนะ หลังจากที่ตอนที่แล้วผมได้ถามไปนะครับทุกคน ก็ถามไปว่า G-Well เนี่ยสรุปแล้วอยากจะให้ผมพากย์เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาตรงตามเนื้อหาในนิยายเนี่ย หลังจากที่คนแปลเขาได้อธิบายเอาไว้นะ ว่าจริงๆแล้ว G-Well เนี่ยเป็นผู้ชายครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมพากย์เป็นผู้ชายก็ฝากบอกเอาไว้ใต้คอมเมนต์อีกคลิปหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะไป พากย์ต่อในตอนถัดๆไปจะได้ใช้เป็นเสียงผู้ชายนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน Ark the Legend สำหรับตอนที่ 151 นะครับผมชื่อตอนว่าบ้านใหม่นะ ไปกันเลยครับ Ark the Legend ตอนที่ 151 บ้านใหม่ เป็นไงบ้างครับ ชอบไหม ยอนอูกำลังดูสีหน้าในการตอบรับจากแม่ของเขาก่อนที่จะหัวเราะให้ สีหน้าของเธอคล้ายกับยังไม่เข้าใจเรื่องราวเท่าไรมากนัก เธอเพียงแต่เหม่อมองบ้านอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยด้วยน้ำเสียงคล้ายๆกับลังเลที่จะถาม นี่ลูกเช่าบ้านหลังนี้หรอ นี่ผมบอกไปกี่ครั้งกันแล้วนะครับ <laughs> ก็เหมือนทุกครั้งที่ผมพูดนั่นแหละ แต่เงินที่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านขนาดนี้มัน แม่ครับ เห็นว่าลูกชายของแม่ไม่เหมาะจะเช่าบ้านแบบนี้เลยงั้นเหรอ แต่ค่าเช่าบ้านที่จะต้องจ่ายกับบ้านที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลขนาดนี้ ลูกจะไม่มีปัญหาที่หลังเหรอ แม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้อยู่บ้านแบบนี้ด้วยซ้ำน่ะ แม่ครับ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรครับ ยอนอูเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิ ก่อนจะหันไปมองทั่วทั้งบ้าน บ้านที่เช่านั้นมี3ชั้นและสวนขนาดเล็กอยู่ ตอนแรกก็น่าห่วงอยู่ แต่เราก็ทำมาจนได้แล้วนะ ในช่วง2เดือนที่ผ่านมายอนอูเกือบจะเป็นบ้าเป็นหลังเพราะความเครียด เงินฝากสำหรับเช่าบ้านนั้นคือ 80 ล้านวอน นอกจากนี้ยังมีค่าสัญญาที่จะต้องมัดจำเอาไว้อีกต่างหาก 60 ล้านวอน มันทำให้ยอนอูในช่วง2เดือนที่ผ่านมานี้วิ่งแจนหาเงินอยู่นาน2นาน ถ้าหลังจาก2เดือนนี้เราไม่มีเงินเหลือเลยจะทำยังไงนะ แล้วจะมีอะไรเกินคาดคิดเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าแล้วเนี่ย ด้วยความคิดที่ว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าตามสัญญายอนอูจึงรู้สึกเคร่งเครียด นอกจากนี้เงิน 60 ล้านวอนยังไม่ใช่จำนวนเงินที่นักเรียนที่เรียนจบแค่ชั้นมัธยมปลายอย่างยอนอูจะหามาได้เลย หลังจากที่จ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลและค่าครองชีพต่างๆ เขาก็เหลือเงินอยู่อีกจำนวนไม่กี่ล้านวอน เขาต้องใช้ชีวิตต่อไปโดยที่ไม่มีเงินฝากเหลืออยู่ในบัญชีมามากนัก ตามปกติแล้วเงินส่วนนี้จะเป็นเงินที่ยอนอูคิดที่จะถี่ถ้วนอยู่เสมอ ตอนแรกที่รับปากตกลงเช่าบ้านมานั้นก็ทำเอาเขากังวลไม่น้อยเลยว่า2เดือนจะหาเงินทันหรือเปล่า ท้ายที่สุดเขากลับกังวลโดยเปล่าประโยชน์ หลังเปลี่ยนเหรียญทองให้เป็นเงิน มันกลับได้รับมาเยอะกว่าที่เขาคิด เขามีอาร์คที่ช่วยหาเหรียญทองมาแปลเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้ นอกจากอาร์คแล้ว ยอนอูยังมีพวกพี่ชายกลุ่มทันบน โรโค ซิด และสามพี่น้องหมูน้อย รวมทั้งลาลิเอเต้ที่คอยช่วย อย่างไรแล้ว อาร์คที่มีทั้งซิดและสามพี่น้องหมูน้อย จึงเท่ากับว่ามีพ่อค้าอยู่ถึง 4 คนในกลุ่ม มันไม่เกินเลยนักหากจะบอกว่ายอนอูนั้นเป็นผู้จัดการในการลงทุนโครงการที่หลากหลาย เพราะการลงทุนเหล่านั้นทำให้เขาสามารถจัดการปัญหาค่าเช่าตรงนี้ได้ ตอนนี้ยอนอูได้ตระหนักแล้วว่าสมุดบัญชีธนาคารของตัวเองนั้นมีเงินฝากเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ รายได้แรกนั้นมาจากฮุกซิลผ่านการขายไอเทมที่ได้จากห้องทดลองของมาคาโล แม้ว่าจะหักค่านายหน้าไป 10% แล้ว อาร์คก็ยังได้รับมาถึง 3,200 เหรียญทอง จากนั้นก็เป็นซิดที่ช่วยขายแร่ให้ 16,000 ก้อนจากซอแทนดาน อันที่จริงอาร์คก็คิดอยากจะขายแร่ทั้งหมดให้กับชาวแรคคูนในหมู่บ้านแลนเซล แต่ไม่ว่าชาวแรคคูนจะชื่นชอบแร่สักขนาดไหน มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขายทั้งหมด 16,000 ก้อน ดังนั้นแล้วจึงต้องปรับเปลี่ยนแผนการสมัย หากปล่อยออกสู่ตลาดทีละจำนวนมากราคามันอาจจะตกวูบได้ และช่วงนั้นซิดก็ได้ยินเข้าพอดีจึงเร่งร้อนเข้ามารับหน้า ซิดใช้เครือข่ายข้อมูลของหอการค้าแห่งทวีป เพื่อทำการตรวจสอบราคาแร่ชนิดนี้ในอาณาจักรซอนเบิร์ก จากนั้นจึงใช้แซปจิลและออเมออกไปจัดการเพิ่มราคาแร่ ด้วยเหตุนี้เองอาร์คจึงสามารถขายแร่ทั้งหมดไปได้และได้รับกำไรเพิ่มขึ้น 30% จากที่คิดเอาไว้แต่เดิม ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับเงินมาอีก 2,400 เหรียญทอง และยังรวมกับการที่โรโก้ขายของในร้านได้กำไรมาอีกถึง 1,000 เหรียญทอง ทั้งหมดรวมแล้วก็ 6,600 เหรียญทอง นับว่าเกินเป้าหมายแรกที่เขาคิดเอาไว้มากนัก <laughs> แถมยังมีเรื่องที่ปั่นราคารันได้อีก ยอนอูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขณะที่นึกถึง 9 ล้านวอนที่เพิ่งจะฝากเข้าบัญชีไปเมื่อไม่กี่วันก่อน มันเป็นราคาที่ยอนอูขายโล่เหล็กกล้าแห่งความเกลียดชังและความสิ้นหวังที่ได้รับมาจากวิลกูลิมาที่อาเกรอน ตอนที่ได้รับมายอนอูรู้สึกผิดหวังกับความสามารถของมันไม่น้อย แม้จะเป็นบอสเลเวล 300 แต่ทั้งหมดที่วิลกูลิมา drop มานั้นก็เป็นแค่โล่หายาก ซึ่งยากที่จะขายออก อย่างไรก็ดีคงจะได้เงินแค่ 3 ล้านวอน แต่ว่าเขากลับได้รับคำขอร้องในการซื้อโดยทันทีเมื่อวางมันลงไปในเว็บไซต์ประมูลสินค้า น่าประหลาดใจนัก มันกลับเป็นเจ้าเดิมคนเดิมอย่างอลันนั่นเอง ยอนอูตรวจสอบหลายครั้งจนแน่ใจว่าเป็นไอดีเดียวกันกับที่ซื้อถุงมือไป เขาเลยทำการปั่นราคาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลย ก่อนหน้านี้อลันเองก็ซื้อถุงมือที่มี option ความเกลียดชังไป หมอนั่นจะต้องมีทักษะที่เกี่ยวข้องกับค่าสถานะเกลียดชังแน่ แล้วโล่ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่ก็มีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ยอมซื้อหาไอเทมที่ใช้งานได้ยาก ก็เพราะมีค่าสถานะเกลียดชัง อลันกำลังรวบรวมเซตไอเทมอยู่สินะ หากว่ามันเป็นจริงสถานการณ์จะเปลี่ยนไปมาก ผู้คนมักมองหาราคาตลาดของไอเทมก่อนทำการตัดสินใจซื้ออยู่แล้ว แต่อลันนับว่าร่ำรวยไม่น้อย หากไม่ใช่เพราะเซตไอเทม อีกฝ่ายคงจะไม่มีทางหน้ามืดยอมจ่ายราคาเกินตลาดอย่างนี้แน่ ดังนั้นแล้วยอนอูจึงทำการปั่นราคาจนพุ่งขึ้นไปสูงอีก3เท่าและขายมาได้ราคา9ล้านวอน กลายเป็นว่าอลันเป็นคนดูดีขึ้นมาเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ของอลันต่อยอนอูจึงเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว แน่นอนว่าอลันไม่คิดอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้แน่นอน อย่างไรแล้วเพราะอลันจึงทำให้ยอนอูมีเงินเหลือในบัญชีถึง15ล้านวอนหลังจากที่จ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าดีนัก กระเป๋าเงินของยอนอูจากที่เคยล่ำซำกลับต้องเบาบาง เพราะเหตุนี้ในทุกๆวันเขาจึงต้องประหยัดแม้จะสัก1เหรียญทองแดงเดียวก็ตาม แม้เขาจะพยายามประหยัดอย่างเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ไม่คิดที่จะต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดอดอยากจนตาย การบรรลุเป้าหมายครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเราเพียงคนเดียว ยอนอูมองไปยังแม่ของตน ยอนอูมีเป้าหมายภายใน2เดือนเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ให้แม่ของเขา และตอนนี้มันก็เกือบสำเร็จแล้ว การทำกายภาพบำบัดตอนนี้นับว่าเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นแล้วแม่ของเขาจึงพยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้มากเท่าที่จะทำได้ ใครกันจะเชื่อล่ะ จากคนที่เคยอยู่ห้อง ICU ตอนนี้กลับมาดีวันดีคืน กล่าวตามตรง หากว่าเป็นคนนอกคงจะมองว่าเป็นเรื่องที่ปกติ ก็อยู่กับหมอแล้วนี่นา ทว่ากับคนที่ต้องอยู่โรงพยาบาลเฝ้าไข้หรือแวะเวียนไปเยี่ยมอยู่บ่อยครั้ง จะรู้ดีว่าเรื่องราวไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ยอนอูได้เห็นแม่ของตนมาตลอดทั้งสิ้น 6 ปีย่อมต้องรู้ดี ในช่วงแรกที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลย่อมต้องมีอาการที่ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นพอผ่านไปได้1เดือน หรือว่า1ปี ผู้คนโดยส่วนใหญ่จะเกิดอาการท้อถอย ความรู้สึกนั้นไม่อาจจะอดกลั้น เพราะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายปีเพื่อทำการรักษา หลายคนที่ยอมถอดใจ มันไม่ใช่เรื่องแปลก บางคนกระทั่งไม่คิดจะรับการรักษาต่อไปอีกด้วยซ้ำ ผู้ป่วยเมื่อข้ามผ่านเทือกเขาแห่งความยากลำบากไปได้ ท้ายที่สุดพวกเขาจะได้รับการรักษา หมอคนหนึ่งได้เคยกล่าวเอาไว้กับเขาเช่นนี้ ตอนเวลาผ่านไปได้1ปีนับตั้งแต่ที่แม่ของเขาเข้ารับการรักษา มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องยากที่อาการป่วยจะไม่มีความเจ็บปวดและต้องอดทนกับการรักษา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หมอมักชอบจะกล่าวว่ากำลังใจของผู้ป่วยคือสิ่งสำคัญ มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยเยียวยาผู้ป่วยได้อย่างแท้จริง และแม่ของเขาก็อดทนมาได้ มันต้องดีขึ้น แม่ของเขาไม่เคยเสียกำลังใจ และมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกๆครั้ง และมันยิ่งดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ที่หมอแจ้งให้ออกจากห้อง ICU ได้ ผมต้องขอพูดเลยนะ คุณปาร์คโซมีนั้นค่อนข้างเป็นผู้ป่วยที่น่าชื่นชมมาก ร่างกายนับว่าดีขึ้นเยอะมากครับนำไปเทียบกับเมื่อ2 เดือนที่แล้ว แนวทางการรักษาของโรงพยาบาลที่ว่ากำลังใจผู้ป่วยนั้นสำคัญที่สุด ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมีประสิทธิภาพได้ขนาดนี้ ผู้ป่วยน่าจะอยากกลับไปอยู่กับคุณยอนอูจริงๆ แม้ว่าสำหรับเธอแล้วต้องระมัดระวังอยู่บ้าง แต่ภายหน้าน่าจะหายดีได้หากไม่ห่างเหินการรักษาและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ หมอที่ให้การรักษาได้บอกเรื่องนี้ว่าแม่ของเขาอาการดีขึ้นไม่น้อย ปัญหาของเราไม่มีอะไรเทียบได้กับความเจ็บปวดที่แม่ต้องเผชิญอยู่ หลังจากผ่านไปได้6 ปี ยอนอูและแม่ของเขาก็ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้ง นับว่าโชคดีไม่น้อยที่ฝันนั้นได้กลายเป็นจริงแล้ว ถูกต้อง แม่ของเขามีสุขภาพดีขึ้นมาก จนสามารถเป็นผู้ป่วยนอกได้ นี่คือรางวัลแห่งความสำเร็จ และตอนนี้ทั้งยอนอูและแม่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มีสวนขนาดเล็ก แม่ของยอนอูกำลังมองกลับมาด้วยสายตาคล้ายกับกังวลอะไรก่อนที่จะเอ่ยปาก ยอนอู ถ้าลูกได้บ้านหลังนี้มาด้วยวิธีการที่ไม่ดี แม่จะไม่ขออยู่ที่นี่นะลูก ทำไมแม่ของใครหลายคนถึงชอบคิดแบบนี้กันนะ ยอนอูไหลห่อเหี่ยวไม่ต่างกับเด็กที่โดนดุ เฮ้ย ทำไมแม่ถึงไม่เชื่อใจในตัวลูกชายคนนี้ล่ะครับ ผมน่ะได้เรียนดีอยู่ดีก็เพราะแม่นะ แม่ก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าผมไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้น ดูสายตาของผมสิครับ อ่อนนุ่มอ่อนไหวยิ่งกว่าเด็กเกิดใหม่ซะอีก จ้าจ้า อ่อนไหวและใส่ซื่อที่สุดในชีวิตของแม่เลยล่ะ นี่ผมจริงจังนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ไปทำเรื่องอะไรไม่ดีมาด้วย นอกจากนี้แม่ไม่ต้องห่วงครับ เป็นเพราะช่วงที่แม่อยู่โรงพยาบาล คุณลุงฮวาลังก็คอยดูแลผมเป็นอย่างดี จริงด้วยสิ นี่แม่ไม่เห็นนักสืบจีวรมาหลายวันแล้ว เขาทำอะไรอยู่กันนะ แม่ของเขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่คล้ายกังวลอยู่บ้าง แต่แล้วที่ยอนอูตอบกลับก็เป็นรอยยิ้ม แม่ที่ดูไม่ค่อยสบายใจเพราะไม่ได้เห็นหน้าคุณลุงฮวารังนี่เอง <laughs> อยู่ใกล้กว่าที่คิดอีกนะครับ ว่าแต่ความสัมพันธ์ก้าวหน้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ฮะ นี่ลูกพูดอะไรกันน่ะ แม่ครับ ผมอายุ 24 แล้วนะ 24 อ๋อ จริงด้วยตอนนั้นลูก 18 ตอนนี้ลูก 24 แล้ว 6 ปี เร็วจังเลยนะ แม่ของเขาเผยสีหน้ามืดมนออกมา เพราะคำพูดเมื่อครู่ เฮ้ย เผลอพลาดพูดไปแล้วสิ ยอนอูเพิ่งจะตระหนักได้ดี อันที่จริงแม่ของเขามักจะเผยความเศร้าไม่น้อย หากกล่าวถึงอายุของยอนอู เธอคล้ายคิดว่าเวลานานขนาดนี้ตนกลับเป็นภาระให้ลูกชายไม่น้อย แต่ว่ายอนอูกลับเริ่มหาเรื่องเปลี่ยนบรรยากาศเสียใหม่ ลุงควาลังกับพวกพี่ชายรออยู่ในบ้านแล้วครับ หืม ในบ้านเหรอ ใช่ครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นบ้านเลยนะ แล้วตั้งแต่ที่ย้ายของมาที่นี่ ช่วงไม่กี่วันมานี้ผมยุ่งนิดหน่อย เพราะงั้นลุงฮวาลังและพวกพี่ๆ ก็เลยช่วยอาสาจัดเรียงของในบ้านให้นะครับ ความจริงแล้วยอนอูไปจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนที่จะเริ่มต่อสู้กับคาราคุณซะอีก ดังนั้นแล้วตอนนี้เครื่องเกมจึงถูกย้ายมาติดตั้งเอาไว้ในบ้านใหม่ ระหว่างนั้นเขาต้องอาศัยลานเล่นเอาเป็นการชั่วคราว และตอนนี้เขากำลังเฝ้ามองดูบ้านใหม่พร้อมๆกับแม่ และจะได้เข้าไปรับชมด้านในพร้อมกัน มาครับ เข้าไปกันเลยดีกว่า ยอนอู เข็นรถเข็นเข้าไปภายในบ้านหลังใหม่ที่กำลังรอคอยอยู่ ภายในได้ปรากฏเสียงดังไม่น้อยพร้อมกับเสียงพลุแสดงความยินดีตั้งแต่ที่เปิดประตูเข้าบ้าน เซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่า นูนิม ยินดีด้วยครับ ก็คำว่านูนิมเป็นคำที่ผู้ชายจะใช้เรียกหญิงสาวที่อายุเยอะกว่านะครับ ก็อย่างเช่นพี่สาวยินดีด้วยครับ อะไรประมาณนี้นะครับ จะใช้คำว่านูนิมยินดีด้วยครับ โอเคนะ จีวอนวารังและกลุ่มทันบนต่างก็รวมตัวกันตั้งแต่หน้าประตู ยอนอูได้ตระหนักโดยทันทีถึงความสะดวกสบายของบ้านหลังใหม่แห่งนี้ หากว่าเป็นห้องของเขาแต่ก่อน แค่กลุ่มทันบนทุกคนรวมตัวกันอยู่ คงจะหายใจไม่ออกไปแล้ว แต่ว่าแค่ห้องนั่งเล่นภายในบ้านใหม่นั้น กว้างขวางจนสามารถทำให้กลุ่มทันบนเล่นบอลกันได้ด้วยซ้ำ ฮ่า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 นูนิม ยินดีต้อนรับครับ สมาชิกกลุ่มทันบนทั้งหมด ต่างก็เข้ามากล่าวแสดงความยินดีเช่นกัน ขอบใจจ้า ที่จริงไม่เป็นไรเลย ทำไมพูดอะไรแบบนั้นล่ะครับ พวกเราก็เหมือนพี่ชายนะ ยอนอูก็เลยเหมือนน้องชายของพวกเรา เพราะงั้นนูนิมเลยต้องเป็นแม่ของพวกเราด้วยเลย โอ้ จริงด้วย งั้นเรียกเป็นคุณแม่เลยดีไหม คำพูดนั้นทำให้ใบหน้าของจีวอนฮวารังแข็งกระด้างขึ้นมา ครับผมก็เดี๋ยว ไปรับชมกันในตอนถัดๆไปนะครับทุกคนนะ ไปดูนะว่าจีวอนหน้าแบบหน้าเปลี่ยนสีขึ้นมาเพราะอะไรนะทุกคนนะ ครับผมก็เดี๋ยวผมนายกระเบื้องขอจากลาทุกๆคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ